สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านผม Ghost WarZ กันอีกแล้วนะครับผมนี่เรากันในเกม Hearts of Iron Four กันอีกแล้ว แล้ววันนี้เราก็จะมาสอนวิธี ปั๊มรถถังกับเรือครับผม หรือก็คือสแปมรถถังกับเรือแหละ แต่ว่าเตือนก่อนนะครับว่าเราจะใช้สูตรเพื่อให้มันคล่องตัวและรวดเร็วและและไม่ซับซ้อนในการสอนนะผม ดังนั้นถ้าอยากรู้ว่าจะปั๊มมันยังไงก็ไปดูกันเลยครับ โอเค อย่างแรกก็รถถังนะผม แต่ก่อนที่เราจะเริ่มที่จะสอนวิธีรถถัง เรามาดูกันก่อนครับว่าเราต้องการอะไรบ้างในการทำการสแปมผมอย่างแรกผม Army Presence กับ Navy Presence นะผม Air Presence ก็ แต่ Air Presence ไม่เกี่ยวผมตัดไปเพราะว่าเราจะสแปมแค่เรือกับเอ่อรถถังเนาะ ก็คือเราใช้แค่ Army Presence กับ Navy หามาจากไหนผม หาได้มาจากการรบกับผม แล้วอย่างที่สองก็คือ Military Staff ผม ใช้อันที่ถูกที่สุดนะผมกดกดใช้ไปเลย รวมๆกันสามเหล่าก็จะประมาณร้อยห้าสิบ แต่ถ้าเราจะใช้สองเหล่าก็แค่ร้อยเดียวผม ใช้ที่ถูกสุดแล้วห้าสิบห้าสิบนะผม เรียบร้อยครับผม ส่วนอันอื่นไม่ต้องไม่เกี่ยวผม ผมใส่ใส่ไว้เพื่อที่จะสร้างโรงงานทหารให้เร็วขึ้นนะครับผม เพราะมันจำเป็นต้องใช้โรงงานในการสแปมค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้น อย่างที่สองครับผมวิจัยผมเราจะต้องวิจัยอะไรถึงจะสแปมของได้ผมอย่างแรกผมอัน ก็คือวิจัย import equipment อันนี้นะผม อันนี้วิจัยแล้วจะได้ equipment conversion speed สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ขั้นสูงสุดบวกอีก สี่สิบ ก็จะเป็น แปดสิบ อะไรทำนองนี้นะครับผม ก็วิจัยอันเดียวพอก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันเป็นของปี หนึ่งเก้าสามเจ็ด ได้เร็วที่สุดในต้นเกมนะครับผม จากนั้นไปดูที่ สายการผลิตรถถังนะครับ เดี๋ยวขอเอาเรือออกก่อนนะ ไปดูที่การสายการผลิตรถถังนะ โอเค เราหารถถังที่ราคาถูกที่สุดครับผม อันไหนถูกสุดแพงสุดดูยังไงดูที่รูปฟันเฟืองด้านหลังตามด้วยตัวเลขครับผมก็คือ สามจุดแปดแปด สองจุดสองศูนย์ เจ็ดจุดสาม ถูกสุดก็คือเลขน้อยสุดก็คือ สามจุดแปดแปด นะครับผม อย่างฮาโกะ เอา ฮาโกะมาก็ได้ หรือว่าจะเอาคันอื่นก็ได้ครับผม แต่ว่าต้องใช้คันเดียวกันในการสปัมสแปมของนะหรือกด show date เพื่อดูครับผมจะมีแท้งเกเต้ Type เก้าสิบสี่ ราคาถูกเหมือนกันนะผม ราคาแค่ สองจุดหกสี่ แต่ในที่นี้น่าจะใช้เป็นฮาโกะแล้วกันนะผม ราคา สามจุดแปดแปด แต่ก่อนที่จะใช้เราขอทำให้มันราคาถูกลงกว่านี้นิดนึงนะครับผม โดยการทำให้มันเปลี่ยนเป็นอย่างนี้นะครับผม เซฟปุ๊บ อ่า เราก็จะได้ฮาโกะรุ่นใหม่ที่ราคาถูกแล้วนะผม ส่วนรุ่นเก่ามันก็จะไอ้นี่ไว้ แต่ไม่เป็นไร เราอย่าเพิ่งสนใจตรงนี้ เราลบไอ้ product อันนี้ไป เพราะเราจะผลิตอันใหม่ที่เป็นราคาถูก กดไหมผม เอาไปสักเก้าโรงงานสิบโรงงานนะครับผม ประมาณนี้ จากนั้น กดไปที่ท้ายก็สี่ไคเอที่เราเพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อกี้เหมือนเดิมครับผม แต่รอบนี้เราแต่งแบบ full full scale เลยก็คือแต่งแบบเต็มเลยครับผมแบบแน่นๆไปเลย เปลี่ยนเป็นดีเซลเป็น small cannon เอาป้อมสามคนนะครับผม ปืนหนึ่งกระบอก heavy machine gun special module เป็นเกราะ slope แล้วก็ smoke launch กับเอ่อพลหนักนะครับผม ด้านบน เปลี่ยนชายคาเป็นรุ่นแบบ tackle ด้วยครับผม ตอนนี้เกราะแล้วก็ใส่ราคาแพงสุดไปเลยนะผม กด save ครับผม ปึ๊บ ประมาณนี้นะผม เราได้รถถังคันใหม่ทับคันเก่าแล้วนะ เออ ปกติคือปกติถ้าเราจะทำไอ้แบบเนี้ย มันจะต้องกดเอ่อกดลูกศรสีเขียวแบบนี้ด้วยนะผม แบบนี้ปุ๊บ อ่า มันจะหายไปประมาณนี้ผม แต่อันนี้ก็คือเราอัปเกรดให้เป็นรุ่นใหม่กว่า มันเลยทับไปเลยนะผม แต่เราจะแก้ไขจะแก้ไขอีกแบบรูปอีกรูปแบบหนึ่งก็ต้องทำแบบเมื่อกี้นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับผม จากนั้นเราก็ รอของในสต็อกให้มันเต็มนะครับ หรือล้น หลักๆ คือต้องให้ของในสต็อกมันล้นนะครับผม โอเคครับผม ประมาณนี้นะครับผม พอเรามีเอ่อสต็อกประมาณ สามร้อยแปดสิบหก แล้วนะครับผม ก็ให้กดโควิดนะผม convert from stock ไปครับผม แต่ก่อนหน้านั้นเรามาดูกันก่อนว่านี่ลายผลิตเป็นยังไงเห็นไหมเอ่อลดราคาถูกก็จะผลิตเร็วมากผมหก หกจุดห้าเจ็ดต่อวันก็คือประมาณ เจ็ด คันต่อวัน แล้วก็นี้เทียบกับลายหลักที่เราแบบแต่งเต็มมันได้แค่สอง สอง สองจุดเจ็ดห้า หรือ สาม คันต่อสัปดาห์เท่านั้นเอง ซึ่งเราจะทำให้ตรง สองจุดสัปดาห์เนี้ยมันผลิตเร็วขึ้นแบบเท่าตัวและได้เยอะขึ้นนะผม แล้วเป็นของที่คุณภาพดีนะครับผม ซึ่งมันมากพอจะใช้ในการรบและทำสงครามแบบ Mass Product นะครับผม ซึ่งใน Mass Product นี่เราผลิตไปเรื่อยๆนะ แล้วก็มากดโควิดนะผม ยิ่งตัว Mass Product ผลิตยิ่งเร็ว การโควิดก็จะยิ่งคุ้มมากขึ้นนะผม เพราะมันไม่ใช้ทรัพยากรหลังจากเรากดโควิดแล้ว และจากนั้นอัตราการผลิตมันก็ถูกเร่งนะผม มันเหมือนการอัปเกรดอะไรประมาณนี้นะครับผม เห็นไหมครับ เร็วมากขึ้น เร็วมากขึ้น แล้วก็ได้เยอะมากขึ้นด้วยหมายโดยเฉพาะของที่มีคุณภาพเราจะได้เยอะมากขึ้นครับผม อย่างเนี้ยไคเอเริ่มพุ่งเห็นไหม สต็อกห้าร้อยแต่ไคเอพุ่งพุ่งพุ่งขึ้นมาเรื่อยผมแล้วว่าแบบ ของคุณภาพมันหนาแน่นอย่างรวดเร็วมากกว่าของกากาที่เราสร้างมาเพื่อ mass product ครับผม แต่ mass product ยังคงสร้างต่อไปเรื่อยๆจนทำให้แบบแป๊บๆเรามีรถถังแบบ จะพันคันแล้วอ่ะ เออ ยังไม่ถึงปีแม่งจะพันคันแล้วอะไรแบบนี้นะครับผม ประมาณนี้นะผมสำหรับการสแปมรถถังทางบกนะครับผม ต่อไปเรามาดูทางเรือกันเลยครับ ทางเรือนะครับผมเราต้อง ย้ำก่อนนะครับว่าทางเรือนั้นไม่ใช่ทำแบบนี้ และก็ทางเครื่องบินอากาศนั้นก็ไม่สามารถทำทำอะไรได้เลยนะครับผม ถึงแม้จะแบบมีโอกาสทำได้แต่ก็ไม่ใช่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะทางอากาศที่ผมไปลองทำมาหลายๆครั้งและก่อนที่จะมาอัดคลิปนี้ครับผมแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันแก้บั๊กหรือแก้ patch แล้วแน่เลยทำให้ไม่สามารถปั๊มแบบรถถังได้นะครับผมแต่เรือยังคงเหมือนเดิมครับผมก็คือ คำแนะนำของผมก็คือแล้วก็สอนของผมก็คือเอ่อ เราจะใช้แค่เรือ ซี เอ ซี แอล ดี ดี และ เอส เอส ครับผมหรือก็คือเรือลาดตระเวนเบาเรือลาดตระเวนหนักเรือดำน้ำและเรือ เรือเอ่อเรือเรือเรือพิฆาตนะครับผมส่วนเรือ Battle Cruiser บี บี และ ซี บี หรือไอ้พวกแบบ พวกเรือประจันบานเรือลาดตระเวนประจันบานเรือบรรทุกเครื่องบินเราจะไม่ปั๊มนะผมเพราะมันปั๊มไม่ได้ราคามันแพงเกินไปนะผมแต่ถ้ารถกับถ้ารถอุปกรณ์มันสักอย่างก็คือมันเป็นเรือโง่ๆเลยครับผมที่ไม่มีค่าอะไรเลยนะครับผมดังนั้น ที่เราควรสแปมก็คือพวก ซี แอล ครับผม ซี เอ อาจจะราคาแพงขึ้นมาหน่อยประมาณพันกว่า สองพัน กว่าแต่ก็ไม่ใช่ว่าสแปมไม่ได้ผมแต่แค่โอกาสการ การใช้สอยมัน ยังไงดีคือการ mass product มันด้อยกว่าของ ซี แอล นะครับผมนะครับนะส่วน ดี ดี กับ เอส เอส หรือเรือดำน้ำกับ ดี ดี นี่ ยังไงก็สแปมได้ชิวๆแล้วครับผมโดยไม่ต้องสอนหรืออะไรแต่ว่าแค่ ซี แอล เนี่ยเราจะต้องมาสอนตรงนี้ด้วยนะผมเพราะว่า วิธีของมันมันไม่ใช่ว่าไอ้เหี้ยเอาราคา สี่พัน ไปเลยอย่างเงี้ยเราสร้างมาเยอะๆแบบนี้ ไม่ทันครับผมไม่ทันกินมันปีละลำเลยเห็นไหม คุณต้องทำยังไงให้มันได้แบบ ครึ่งปีอย่างต่ำครึ่งปีง่ายๆครับผมเอาเอาแปลนที่ราคาถูกที่สุดมาก่อนผมอันนี้ของ tier หนึ่งนะก็โอกิโนชิมะนะถ้าเป็นของญี่ปุ่นนะ tier นี้นะ อันถูกสุดได้สองพันเจ็ดร้อยคุณถอดอุปกรณ์ที่ไม่จำเป็นในการรบครับผมอย่างการกู้ระเบิดนะเออคุณไม่ต้องไปกู้แม่งหรอกนะครับผมอ่ะถอดไปถอดได้ถอดได้ถอดอะไรอีกถอดให้หมดนะผมให้มันเหลือแค่ปืนหลัก เอ เอ เอ่อแล้วก็โมดูลมาตรฐานมันที่มันสามารถทำให้เรือขับได้และสามารถตอบโต้ชาวบ้านได้แค่นั้นพอผม ราคาก็จะเหลือ สองพันหกร้อย ใช่ไหมจาก สองพันเจ็ดร้อย เออมันอาจจะดูตลกนะครับแต่ว่าเราต้องทำอย่างนี้ผมเพื่อที่จะปั๊มเรือ ก็ทำอย่างนี้ผมเหมือนเดิมเลยแต่แค่เราใช้แปลนที่ราคาถูกที่สุดนะครับผม ไม่มีการแปรรูปไม่มีการอัปเกรดนะผมเพราะเรือทุกลำอัปเกรดใช้เวลานานมากกว่าการผลิตแต่นี่เห็นไหมครับด้วยความที่มันเป็นเรือราคาถูก เราสแปมมาสามมาสิบห้าอู่อย่างเงี้ย เอ่อลายผลิตละห้าอู่อย่างเงี้ยมาสามลาย คุณก็จะได้เอ่อ เรือภายในปีสามหกแล้ว เร็วมากนะครับผม แล้วคุณก็ทำอย่างเงี้ย ถ้าคุณจะสแปมเรือแบบตั้งใจ คุณก็แบบสร้างอู่เรือมาสักห้าสิบอู่ แล้วก็มาทำอย่างเงี้ยเรื่อยๆครับผม อ่ะ สามอันแรกเรือ ซี แอล สามอันสองเรือดำน้ำ สามอันสามเรือพิฆาต อย่างนี้ครับผม ส่วนอิปาถะที่เหลือเป็นอู่ซ่อม หรือไม่ก็อู่ต่อเรือใหญ่เป็นพิเศษ หรือพวกประจันบานในแพทย์พวกนี้แทน อะไรประมาณนั้นนะครับผม นี่คือการสแปมเรือครับ ไม่มีเอ่อ trick and trick อะไรมาก แต่ว่ามันได้ผลชัวร์ เพราะว่าคุณแค่ครองน่านน้ำได้ก็เพียงพอหากคุณต้องการเรือจำนวนมากในการครองน่านน้ำนะ หากเรือประสิทธิภาพ คุณต้องการเรือประสิทธิภาพที่ดี คุณก็ทำได้เช่นกัน แต่แค่จะได้เรือที่จำนวนน้อยกว่าเรือสแปมจำนวนมากขนาดนี้ก็เท่านั้นเองครับผม นะครับ โอเค ส่วนทางรถถังก็แบบนี้ ส่วนทางเครื่องบินเราไม่มีสอน เพราะว่าจากที่ผมลองทำมาหลายครั้งล่าสุดปัจจุบันนี้ก็คือมันทำไม่ได้นะครับผม หรือถ้าภายในหรือว่าใครทำได้ก็ก็คงทำแบบรถถังนะครับผม ไม่มีการทำแบบอื่นแล้วนะครับผม ก็ทำแบบรถถังในแหละเครื่องบินถ้ามันทำได้นะ แต่ที่ผมเคยทำตอนซื้อ ดี แอล ซี มาครั้งแรก ก็ประมาณนี้กันนะครับผมสำหรับการสอนปั๊มของ ปั๊มรถถัง ปั๊มเรือนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม GoodLuckAndGoodNightขอให้โชคดีและราตรีสวัสดิ์ครับผม